เดี๋ยวนี้นะครับ ประมาณเที่ยงเขาได้ออกจากปั๊มแล้วครับถ้าคืน มันเยอะเกินครับตีหนึ่งตีสองครับ จอดปั๊มได้เลยครับ เดี๋ยวนี้เราจะไปบ้านงานนะครับ เรามีข้างพืชสวนโลกนะครับ เดี๋ยวจะถึงเมื่อใดติดตามนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเรามาถึง หน้างานแล้วครับ อันนี้จอดที่โค้งครับใหญ่ขึ้นนะครับ ทางหน้าปูนเกียรติเกินครับ นะครับ บ้านตองกายครับวัดตองกายครับ เดี๋ยวติดตามชมกันด้วยครับ ได้ครับนะครับผม เอามาตีครับเจเล่ แรกจังครับ
คิดถึงตอนเรากอดกันน้องรู้ไหม
ขอถ่ายหน่อยครับ ไปจอดหลังสองบัตร ถ่ายหรอบ นี่ครับผมรถดำครับ จริงๆ
อยากบอกว่ารัก
ขอถ่ายหน่อยนะครับผมขอถ่ายหน่อย
ใจเรา ติดนกเอือภูเขา ยังเบากว่า ร้อนรักจะเอ่ยร้อนใจ ร้อนใจใจ อับตา โอ้ ไปรู้ ปัญญา เออ เที่ยวไป
ขอเพลงขอเพลง ขอเพลงมานึกว่าจะมาบอกนี่แฟนหน้า
นี่ว่าจะจ้างประกาศ
ขอเพลง
อ๋อเหรอ พูดไป ต้องไปเบีย
น่ารัก
นิ่งเสียแต่ก็จะเป็นของเขา อยากบอกว่ารักก็แสนจะหนักใจเรา
ยังไง
เขียนครบเพื่อภูเขา ยังเบากว่า ร้อนรักเจ้าเอ๋ยร้อนใจ
ถ่ายด้วยนะ
แม้ข้างในจะเจ็บคงมีแต่ทำใจ อีกนานปานใดสิหัวใจเฮาได้คืนถึงใจต้องปวดร้าวแต่ก็ยังต้องฝืน แม้บางทีก็เพียงแค่ตาที่คนมันเดียวดายแม้ข้างในจะปวดมันก็จะทำใจ ถึงจะเป็นไรเฮาก็ต้องไปใจต่อ ก็คือสินอนบ่มีคำก็พอแค่เพียงให้คำยังว่าฉันเกิดมาพอคนหลายใจ คงมีแต่ทำใจ แต่ว่าจังใดเราก็ต้องไปใจต่อถึงจะมีปัญหาบ่มีคำก็พอแค่เพียงให้คำยังว่าฉันเกิดมาพอ
จ้างไว้ได้
อยู่ครบสามสิบสี่ประการ อยู่อยู่คนละสองลูก ไป รอบนี้ไปกันแบบสามชาติกันนะครับ อยากเต้นอยากรำเพลงไหนขอกันขึ้นมา
สิงโตครับ
ดูคำทำให้เธอทำให้เสียใจไม่เคยเจ้าชู้ทำให้เคยนอกใจที่มันคือรักไม่ได้แล้วแต่เขามีมันจะทำให้เธอสบายเขาได้เธอแล้วเขาเกิดแอบแอบเธอต้องยืนดูแดดยันแปลกโมงเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนเดียวแล้วก็ดีใจไม่ได้เจอคนเองสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้
ทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปหานั่งลงโนราเที่ยวงานชักพระเสิร์ฟประเพณีไปขอพรให้เคยสุขใจวันใจขอให้